ไทยแอร์เอเชีย โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมล
เราต้องอธิบายให้ฟังชัดๆก่อนนะคะก็คือวิสัญญีแพทย์กับแพทย์ที่ทำศัลยกรรมให้เราคือคนละคน
ใช่
จะใช้คนเดียวกันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเอาพยาบาลมาวางให้เราเขาไม่รู้หรอกค่ะเขาไม่ได้เรียนโดยตรงมาใช่
โอ้โหไม่ได้เลย
หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว ผู้โชคดีของเราทั้ง 6 คนได้ตรวจสุขภาพอย่างละเอียด เพื่อเตรียมตัวก่อนเข้าศัลยกรรม วันนี้ทุกคนจะได้พบคุณหมออีกครั้ง เพื่อวิเคราะห์ใบหน้าว่าจะต้องแก้ไขตรงจุดไหนกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามาคุยกับบุ๊กโกะกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะเพราะบุ๊กโกะเชื่อว่าคนที่มารายการพี่แหวนน่ะทุกคนก็มีความฝันและพี่แหวนก็จัดให้ซีซั่นนี้ซีซั่นต่อไปซีซั่นที่2เนี่ยใช่ไหมพี่
ค่ะ อืม
ก็อยากจะอวยพรน้องๆทุกคนค่ะว่าแบบเมื่อเราภายในสวยแล้วภายนอกสวยแล้วอย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นด้วย
อ่า โอ
เหมือนที่เขาได้รับจากพี่แหวนไง
้ ตายแล้วน่ารักมากเลยเป็นแม่ย่านางแห่งเรียลิตี้ทุกซีซั่นไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณน้องมากเลยนะ
นะคะ <laughs> ขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
แม่ย่านางแห่งเรียลิตี้อุตส่าห์มาแบบมาเยี่ยมเยียนปีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่แหวนค่ะขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผู้โชคดีทั้ง 6 คนจะเข้าพบคุณหมอ เพื่อปรึกษาปัญหาบนใบหน้า และวิธีแก้ไขจุดบกพร่องค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นความรู้สึกมันจริงเหรอเราฝันไว้หรือเปล่า ยิ่งได้รู้ว่าจะได้มาคุยกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอมือหนึ่งของเมืองไทย จะมาแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้าของเรา แอบกังวลว่ามันจะออกมาแบบไหน กลัวมาก
กระดูกใหญ่กว้าง แล้วก็มันจะออกเป็นในแนวสั้น เราต้องทำให้หน้า
ค่ะ
บีบเข้ามานะให้ไม่ยาวขึ้น ทำให้ส่วนประกอบข้างใน โครงหน้าเนี่ยเด่นชัดขึ้น ก็ต้องเอาข้างโครงหน้าเนี่ยเล็กลง แล้วก็ทำให้ ส่วนข้างในนี้ใหญ่ขึ้น
ถ้าอยากให้เห็นเป็นคนแรกก็คงจะเป็นครอบครัวค่ะ เพราะว่าอยากให้เขาเห็นว่าเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ คุณหมอทำให้เราสวยได้จริงๆ มัน <laughs> บอกไม่ถูก <laughs> ร้องไห้
แล้วก็ลงมาที่ตาก็ทำตาให้โตขึ้นหน่อยจมูกหนูคงต้องเสริมขึ้นไปนะแล้วก็ลงมาที่ปากปากบนมันหนาไปนิดเมื่อเทียบกับปากล่างทีนี้ส่วนโครงหน้าก็จะเป็นเรื่องตั้งแต่โหนกแก้มโหนกแก้มหนูใหญ่คงต้องลดกระดูกที่กรามต้องตัด
แต่พยายามระงับความตื่นเต้นให้น้อยที่สุดไหนๆเราก็มาถึงนี่แล้วความตั้งใจของเราคืออยากสวยก็จะสู้กับมันสู้ความสวย
ทำไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่า มันไม่ประสบผลสำเร็จพร้อมไหม แม่บอกว่าเราทุกคนพร้อมที่จะ อยู่ข้างตลอดแนนไม่เคยรู้ว่าพ่อแม่รักแนนขนาดไหนแนนคิดว่า แนนอยู่ได้เพราะครอบครัว